สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จอยจะชวนเพื่อนๆปลูกนะคะ ปลูกผักนะคะ วันนี้พี่จอยปลูก ที่เห็นนะคะ มีผักกวางตุ้งนะคะ ผักกวางตุ้งดอกเนาะ วันนี้ก็จะเก็บไปทำผักกาดจอนะคะ ผักที่เราปลูกก็ปลอดสารพิษทุกอย่างนะคะ จะไม่มีการฉีดยานะคะ มีพื้นที่น้อยนิดก็สามารถที่จะปลูก อะไร ก็ได้นะคะ เป็นพืชผักสวนครัวนะคะ ปลูกไว้ก็ได้ ขยันรดน้ำก็ได้กินแน่นอนนะคะ วันนี้พี่จอยจะให้ดูแปลงผักกวางตุ้งดอกนะคะ เป็นปีแรกที่พี่จอยปลูกนะคะ ก็คือหว่าน หว่านไว้แล้วก็แยก แยกปลูกนะคะ พี่จอยไม่ได้ทำคลิป เพราะว่าพี่จอยก็เดินทางบ่อยๆนะคะ วันนี้กลับมาก็เจอผักผักกวางตุ้ง ผักกวางตุ้งดอกนะคะ ออกดอกเต็มเลยนะคะ วันนี้เรามาเก็บกันเนาะ พี่จอยจะเอาไปทำผักกาดจอนะคะ เพื่อนๆเคยทานกันบ้างหรือเปล่าผักกาดจอ นะคะ ก็เป็นผักที่ปลอดสารพิษนะคะ ปลูกทุกอย่างนะคะ วันนี้ให้ชมเฉพาะ ผักกวางตุ้งก่อนนะคะ ตอนนี้ก็มาชมบรรยากาศที่เก็บนะคะ เพราะว่าพี่จอยไม่ได้ตั้ง ขาตั้งกล้องนะคะ อีกมือหนึ่งเก็บ อีกมือหนึ่งก็ถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ยอดกำลังอวบกำลังงามนะคะ นี่เลยค่ะ ที่เก็บได้เราก็ทยอยเก็บที่ไม่เก็บเราก็เอาไว้ก่อนนะคะ สามารถที่จะ เก็บ กินได้เรื่อยๆนะคะ เอามาทำอะไรก็ อร่อยนะคะ ทำเมนูอะไรก็อร่อยเนาะ นะคะ ขยันนะคะ ให้ขยันปลูกนะคะ จะได้ ทานแล้วสบายใจ เพราะว่าปลอดสารพิษนะคะ พี่พี่จอยก็ปลูกหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพริกเป็น มะเขือเทศนะคะ เอ่อ เป็นผักสลัด เป็นผักชีลาวอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันหลังจะ ถ่ายคลิปให้ชมนะคะ วันนี้ก็ให้ชมแต่เฉพาะแปลงผักกวางตุ้งดอกก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เก็บนะคะ เก็บ นี่เลยค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งให้พี่จอยด้วยนะคะ อาจจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปปลูกผักกินเองกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ